สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพามาทำข้าวเหนียวแบบนุ่มข้ามวันข้ามคืนกันนะคะ เดี๋ยวกวางจะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือดเลยค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำต้มธรรมดาก็ได้เลยนะคะ กวางจะต้มให้สีใบเตยออกอีกนิดนึงนะคะ ขอต้มต่ออีกนิดนึงค่ะ และเทข้าวเหนียวเตรียมไว้ค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่าจะยิ่งดีค่ะ พอน้ำต้มใบเตยได้สีตามที่ต้องการแล้วนะคะ ปิดไฟและยกลงเลยค่ะ เอามาเทใส่ข้าวเหนียวเลยนะคะ เทให้น้ำท่วมข้าวเลยนะคะ แล้วกวางจะคนๆอีกประมาณห้านาทีค่ะ พอครบเวลากวางจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้สิบนาทีค่ะ พอครบสิบนาทีนะคะ น้ำยางข้าวเขาจะออกมาแบบนี้เลยค่ะ แล้วกวางจะเติมน้ำสะอาดลงไปค่ะ คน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 นิดนึงนะคะ และเทน้ำทิ้งค่ะ และกวางจะล้างต่อเลยนะคะ ล้างจนสะอาดน้ำใสเลยค่ะ กวางจะล้างประมาณ สี่ถึงห้า น้ำนะคะ พอได้สะอาดตามต้องการแล้วนะคะ กวางจะเทสะเด็ดน้ำทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีค่ะ พอครบเวลาเอาผ้าขาวบางมาปูที่ลังถึงไว้ค่ะ และเอาข้าวเหนียวที่สะเด็ดน้ำไว้มาเทใส่ลงไปเลย กวางจะทำให้มีรูตรงกลางนะคะ ให้ไอน้ำขึ้นได้ด้วยค่ะ และใช้ชายผ้าขาวบางคลุมไว้ กวางจะตั้งซึ้งต้มน้ำให้เดือดนะคะ พอน้ำเดือดเอาข้าวเหนียวมานึ่งเลยค่ะ กวางจะนึ่งที่ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ นึ่งไฟแรงได้เลยค่ะ พอครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ และเอาลงจากเตาได้เลยค่ะ กวางจะพักเขาไว้ให้คลายร้อนก่อนใส่ถุงใส่กระติกนะคะ สูตรนี้จะนุ่มข้ามวันข้ามคืนเลยค่ะ ทำกินทำขายเป็นอาชีพก็ได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย